เห็นว่า กฎหมายในประเทศไทยออกมา หลายฉบับนะจนถึงปัจจุบัน ประเทศเราก็ยัง กำลังพัฒนาอยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นการบ้านสำคัญและเป็นโจทย์ใหญ่นะ เรามองว่า สิ่งสำคัญนะ ก่อนที่จะพูดถึงการกระจายอำนาจนะครับ ก็คือ เจตจำนงของประชาชนโดยส่วนรวม นะและก็เจตนารมณ์แห่งรัฐนะ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ ในประชาชนทุกคนต้องการกินดีอยู่ดีนะ อยู่อย่างผาสุกและก็สังคม มีความสงบสุขนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจนะ ต้องมุ่งไปสู่เจตนารมณ์ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ ภายใต้ ความจำกัด ของ รายได้ของประเทศนะเพราะฉะนั้น เราต้องหาวิธีในการเพิ่มรายได้ และก็ลดรายจ่ายนะ บางหน่วยงานบางส่วนที่อาจจะมีการทับซ้อน ซึ่งไม่ควรจะ ทำให้เกิดการใช้จ่ายที่ ไม่สมควรนะ ผมคิดว่า ก็ควรจะมีการ กระจายอำนาจทั้งแนวดิ่งและแนวราบนะ คือแนวราบในบางส่วนที่มันซับซ้อนกันอยู่นะฮะเราก็สามารถรวมกันได้นะครับ นะก็ฝากแค่นี้นะเราเวลามันก็ล่วงเลยไปพอสมควร
ครับผมผมถามนิดหนึ่งคือคืออันนี้ก็เข้าใจก็ขอบคุณนะฮะที่ให้ความเห็นเรื่องการกระจายอำนาจแต่ว่า
ครับขอบคุณครับ ครับผม
เนื่องจากว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันไปพันกับเรื่องการ การ การคัดเลือกคนเข้ามาทำงานในท้องถิ่นถูกไหมครับ การคัดเลือกปลัดการคัดเลือกผู้อำนวยการกองการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานในเทศบาลในกทม ใน เมืองพัทยา ความเห็นของท่านขอสักสองสามนาทีว่าเราจะพิจารณา บุคลากรที่จะมาทำงานในท้องถิ่นเนี่ย มีประเด็นอะไรบ้างที่ควรพิจารณาครับ
ผมคิดว่านะในการคัดเลือกระดับท้องถิ่นนะควรจะเป็นอำนาจของท้องถิ่นโดยตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปลัดหรือว่าการจัดสอบอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าในการกระจายอำนาจ ลงสู่ท้องถิ่นเนี่ย ทั้งอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะซึ่งอำนาจเหล่านี้ท้องถิ่นก็ควรมีอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการตัวเองได้นะเพราะฉะนั้นบุคลากรที่ท้องถิ่นใช้ในการบริหารนะก็ต้องเป็นบุคลากรที่ ท้องถิ่นคิดว่าสามารถสนองนโยบายของท้องถิ่นได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับครับโอเคครับก็ได้ความเห็นนะครับก็คือว่า เป็นการมองว่าให้ท้องถิ่นเป็นคนคัดเลือกนะฮะเพื่อจะได้คนตรงกับท้องถิ่นมีอิสระ นะโอเคขอบคุณมากครับท่าน กรภพครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ